โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xsody ครับผม มาฮะ วันนี้เรามา มาลุ้นแลกเชลนะ แลกเชลห้าร้อยบาทนะ มูลค่าห้าร้อยบาทนะ เจียมให้อะไรกันบ้างฮะ อันนี้แลกเชลหนึ่งร้อยนะ จะได้ของเนี่ยฮะ ตามนี้ฮะ ภาษี ภาษีคูปองฮะ โคตรคุ้ม เอาจริงๆหนึ่งร้อยบาทก็คุ้มแล้วนะฮะ ดูฮะ ได้เงินหนึ่งหมื่นคูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้น T T เอส ด้วยนะ ลุ้น ที เอส ด้วยนะ นี่ แล้วก็สามร้อยบาทนะ จะได้ เนี่ย ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็ได้ฮะ นี่ นี่ก็เป็นห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาทก็ลุ้นบวกแปดด้วย ไปฮะ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยฮะ รับของก่อน เราจะมาเปิดอันนี้ด้วยนะ อะไรเนี่ย แปดสิบบาทนะ เดี๋ยวให้ดู เอ้ย หายไปแล้ววะ เนี่ย special ไม่ใช่ special นี่ product นี่ฮะ serial product นี่ฮะ เนี่ยแพ็คนี้นะ มันคุ้มตรงได้คูปองเนี่ย กับเงินสองหมื่นนะ ไป ซื้อ ซื้ออันนี้ก็พอละ เนี่ย ระดับนี้ ได้ของตามนี้นะ โอเคฮะ ไปฮะ ซื้อไปหนึ่งแพ็ค อย่างไรที่ครับ มา กดรับไปเลย สเป special ครับ ไม่ใช่อะไรโห ฮ่องกง ไป เงินนะ มาเปิดเงินกันก่อนได้เท่าไหร่ครับ อ๋อ นี่นะ เงินที่ได้มา อันนี้เงินที่ได้มานะ นี่ อันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ย เงินที่ได้มานะ เปิดกันเลย อันนี้แลกเชลมันได้ของฟรีนะ ของทุกอย่างเราได้ฟรีนะ โอ้ ประมาณเจ็ดหมื่นนะ กับซื้อแพ็คแปดสิบไป โอ้ย รวยเลย ไป เดี๋ยวไปลุ้นการ์ดกันต่อ นี่การ์ด มา โอ้ การ์ดเยอะเนี่ย เปิดอะไรก่อนดี อันนี้อะไรไม่รู้ ได้จากไหนก็ไม่รู้ ไป เฮ้ย วิ่งมาเลยเหรอ เกินไป โฮมโกครับ โอ้โห หมื่นเดียวเลยนะ เฮ้ย ดีอยู่ฮะ ต่อไป อะไรที่น่าลุ้นบ้าง โอ้ ใบนี้น่าลุ้นนะ โอ้ หกแปดหลายใบจัง เดี๋ยวเปิดที่ไม่จำเป็นออกก่อนดีกว่าฮะ งงฮะ เปิดที่ไม่จำเป็นออกก่อนฮะ นี่ไม่จำเป็น นี่ไม่ใช่ ไป เปิดทิ้งก่อน มาลุ้นการ์ดที่ได้มาแล้วกัน อันนี้ มีอยู่แล้วนะ เอาไปก่อน เอ้า วิ่งมาเฉยเลย ใครครับ อุ้ย สองแสนเลยเหรอ เอ้า ไปเปิดผิดอันไหนวะ เฮ้ย <laughs> อันนี้การ์ดไปไหนเนี่ย อ๋อ การ์ดบอกห้านะ โอ้โห เปิดผิด ได้ตัวสองแสนเลยฮะ อืม เอาเรื่อง เอาเรื่องฮะ เอาเรื่อง ไปกันต่อครับ โอ้โห ไปย่อยผิดนะ อันนี้ก็ เอาไปเปิดหมดเลยนี่ <laughs> ไอ้ได้บวกเจ็ดก็โคตรกาก อะไรวะเนี่ย มา ลุ้นสองใบนี้เลย ไป โอ้โห เมื่อกี้เราไปเปิดผิดมานะ โอ้โห ไม่มีอะไร มา อันนี้ได้ลุ้นหน่อย อันนี้ไม่ได้ลุ้นหรอก เปิดทิ้งไป เมื่อกี้กัดจะย่อยทิ้ง เสือกไป ลืมกดอันนั้นออก ไปที่ดีออก ยังดีได้สองแสนนะ ถือว่าคุ้มหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันการ์ด แต่คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันเป็นการ์ดฟรีอ่ะ โอ้โห สองแสนนี่ก็คุ้มแล้วนะ มันแลกเชลฟรีมา เป็นการ์ดฟรี การ์ดแถมอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไร ไป การนาโชมาหน่อยดิ โอ้โห วอล์กเอาครับ เบลเยียม ซี ดี เอ็ม ใครครับ โอนาน่าเหรอ ลาเวีย โอ้โห สามหมื่น ได้อยู่อะ ลาเวีย อันนี้น่าจะไม่มีอะไร ไป ไปกันเลยฮะ โอ้โห <laughs> ลาป๊อก มาที่ได้ลุ้นหน่อยเอาบวกแปดก่อนเลยหนึ่งชิ้น ใบนี้ มาฮะ กดตรงชอช้าง ชิ้น เอช จี อาร์ ที เอ็น มาหน่อย โอ้โห เกิน ไม่ได้ลุ้น เนี่ยใบเนี้ยของจริง แต่ใบที่ได้สองแสนน่าจะดีกว่านี้นะ อันนี้ก็ร้อยสี่เมื่อกี้ร้อยหก ไป โอ้โห ชิลู